สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ การบำรุงรักษารถตัดอ้อยและอะไหล่ที่ใช้ในการซ่อมบำรุง จะมาอธิบายให้ฟังในส่วนของระบบน้ำมันของเหลวต่างๆกันก่อนนะคะ ว่าในรถ1คันเนี่ยจะประกอบด้วยของเหลวน้ำมันต่างๆเนี่ยมีอะไรและเกรดไหนปริมาณเท่าไหร่บ้าง เริ่มต้นกันในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงหรือน้ำมันดีเซล รถตัดอ้อย1คันจะใช้ปริมาณอยู่ที่ 480 ลิตรนะคะ ส่วนน้ำมันเครื่องจะใช้เป็นเกรดของ 15W40 ปริมาณที่ใช้ในน้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ 24 ลิตร หรือประมาณถัง 18 ลิตร 2 ถัง ประมาณนั้น น้ำยาหล่อเย็นในรถตัดอ้อยนะคะ คือน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยก็จะประกอบด้วยน้ำ 50% และน้ำยาหม้อน้ำ 50% รวมกันเนี่ยทั้งหมดจะใช้อยู่ที่ 44 ลิตร ในรถตัดอ้อย 1 คันนะคะ น้ำมันไฮดรอลิกที่ใช้กัน หลายๆคนจะเรียกว่าน้ำมันเบอร์100หรือน้ำมัน AW 100 รถตัดอ้อย 1 คันจะใช้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ที่ 480 ลิตร และในส่วนของห้องเกียร์ขับปั๊มนะคะ ห้องเกียร์ขับปั๊มก็จะใช้น้ำมันเกรดเบอร์100เช่นเดียวกัน แต่ห้องเกียร์ขับปั๊มจะใช้อยู่ที่ 1.6 ลิตรค่ะ น้ำมันห้องเกียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์สับโคน เกียร์สับท่อน หรือว่าน้ำมันดุมล้อหลัง ตัวนี้จะใช้เป็นเกรด 85W140 นะคะ ห้องเกียร์สับโคนเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 9.5 ลิตร ห้องเกียร์สับท่อนก็อยู่ที่ 7.5 ลิตร ส่วนน้ำมันดุมล้อหลังนะคะ จะใช้อยู่ที่ 3.6 ลิตรค่ะ มาพูดถึงในส่วนของมอเตอร์ไฮดรอลิกต่างๆนะคะ ตัวมอเตอร์ชาลีน 2000 มอเตอร์ชาลีน 2000 เนี่ยรถตัดอ้อย 1 คันจะประกอบด้วยมอเตอร์ชาลีน 2000 อยู่ที่ 25 ลูก โดยใช้กันกับระบบเกลียวแบ่งอ้อย จานตัดเถาตัดเครือและระบบลำเลียงอ้อย หรือหลายๆคนเราจะเรียกว่าโรลเลอร์ลำเลียงนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นมอเตอร์ชาลีน 2000 ซึ่งในรถตัดอ้อย 1 คันเนี่ยจะพบการรั่วซึมเฉลี่ยอยู่ที่ 5-6 ลูกต่อ 1 ฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ เวลาลูกค้าจะสำรองตัวซีลมอเตอร์ชาลีน 2000 ไว้เนี่ยก็ ซื้อติดบ้านไว้สัก 5 ชุด 6 ชุด ไม่เกิน 8 ชุดเนี่ยค่ะ อาจจะสำรองเพื่อความสบายใจ แต่ว่าการเสียหายมันจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ลูกอะค่ะ ส่วนมอเตอร์ชาลีน S มอเตอร์ชาลีน S ในรถตัดอ้อย 1 คันจะมีทั้งหมดอยู่ที่ 4 ลูก จะอยู่ในส่วนของระบบการรวบอ้อย การหมุนของปล่องพัดลมเล็ก การหมุนปล่องพัดลมใหญ่ โดยทั่วๆไปการรั่วซึมของมอเตอร์ชาลีน S ใน 1 ฤดูเก็บเกี่ยวจะรั่วอยู่ที่ 1-2 ลูกต่อรถตัดอ้อย 1 คัน ความเสียหายที่มักจะเกิดขึ้นกับรถตัดอ้อยหลังจากจบฤดูกาลแล้วนะคะ โดยทั่วๆไปก็จะมีการรั่วซึมของมอเตอร์ไฮดรอลิกต่างๆ การรั่วซึมของกระบอกไฮดรอลิก วาล์วไฮดรอลิก และการสึกหรอของเฟืองอะแดปเตอร์พินเนียน ลูกปืนแตก โซ่ สะพานลำเลียงอ้อยขาดหรือว่าชำรุด หรือเซ็นเซอร์เสีย หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อาจจะมีการเสีย มาดูในส่วนของกรองก้นแทงนะคะ กรองก้นแทงหรือบางคนเรียกว่ากรองเหล็ก ในการจะเปลี่ยนถ่ายกรองนี้ เราจะต้องปิดวาล์วทั้งสองข้างตรงนี้นะคะ ปิดวาล์วก่อนเพื่อที่เราจะทำการเปลี่ยนกรอง การเปลี่ยนกรองก็ต้องใช้น็อตขันฝากรองทั้ง3ฝาอันนี้นะคะ เพื่อจะเปลี่ยนกรองเหล็กด้านใน กรองเหล็กก็กรองก้นแทงก็จะมีอีกส่วนนึงอยู่ด้านล่างอันนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าสเปนเนอร์ นะ ตรงนี้จะเป็นกรองสเปนเนอร์ ค่ะ การบายพาสวาล์วของกรองจะเปิดอยู่ที่แรงดัน 21 psi เพราะฉะนั้นคือการขันสปริงตรงก้นกรองก็ตรงนี้จะมีความสำคัญมากนะคะ ซึ่งมันจะเกิดความเสียหายได้ ต้องใช้ความระมัดระวังและต้องมีการเปลี่ยนกรอง ในส่วนของการไหลกลับตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนกันที่ 750 ชั่วโมง หรือรถปี 2016 ขึ้นไปเนี่ยจะเปลี่ยนอยู่ที่ 1,000 ชั่วโมง ค่ะ ตรงนี้นะคะในส่วนของดุมล้อหลัง อย่างที่แจ้งไปนะใช้เกรด 85W 140 จะใช้ปริมาณอยู่ที่ 3.6 ลิตร ในส่วนของห้องเกียร์สับโคนนะคะ ห้องเกียร์สับโคนตรงนี้จะใช้น้ำมันเกรดเดียวกันคือ 85W 140 แต่ในส่วนของเกียร์ตัดโคนจะใช้อยู่ที่ 9.5 ลิตรต่อรถ 1 คัน ค่ะ ตัวนี้ใช้ 9.5 ลิตรนะ ในส่วนของสับโคนที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือในส่วนของ safety ซึ่งในบริษัทของเราก็จะใส่ตัว safety กันชนหินชนตอ ตรงนี้จะใส่ให้กับรถทุกๆคันนะคะที่ออกไปกับวัชรพงศ์แทรกเตอร์ หากลูกค้าท่านไหนมีข้อมูลสอบถามหรือต้องการพูดคุยสามารถติดต่อเราได้ที่ 0895285506 หรือแวะเข้ามาชมเราได้ที่วัชรพงศ์แทรกเตอร์นะคะ